สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่ยิปซีพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตานะครับ แบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ ประจำเดือนมีนาคมนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าคนที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ มีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะก็จะอยู่ในเกณฑ์ชะตานะครับของราศีกุมภ์นะครับ เดี๋ยวครูณัฏฐ์เป็นตัวแทนนะครับ ของชาวราศีกุมภ์นะครับ ในการสลับไพ่เลือกไพ่นะครับ แล้วก็หยิบไพ่แทนนะครับ ชาวราศีกุมภ์นะครับ แล้วก็ จะมาคุยกันนะครับในสี่เรื่องนะครับ สี่หัวข้อ นะครับ การงาน นะครับ การเงินนะครับ สุขภาพ แล้วก็ความรักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าคนที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับ ดวงชะตานะครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ย จะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับ ครูณัฏฐ์เริ่มจากเรื่องของการงานก่อน นะครับ มาดูกันเลยครับว่าการงานนะครับของคนที่เกิดในราศีกุมภ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การงานนะครับของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ตอนนี้ต้องบอกว่างานเยอะทีเดียวนะ งานเยอะทีเดียวแล้วก็เป็นที่รักด้วย เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าของหัวหน้าภายในองค์กรนะดีทีเดียวเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับราศีกุมภ์น่าจะมีพลังงานเยอะ นะครับ ถ้าตั้งใจนะครับจะทำอะไรแล้วช่วงนี้แต่ว่าดีทีเดียวครับ กูลีกูจอเลย เร่งมือเร่งรีบจะทำให้เสร็จจะทำให้ได้ จะเอาให้ได้เลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลานะครับที่ที่มีมีพลังงานเยอะทีเดียวกับการทำงานนะคะแต่ว่ายังดีอยู่ละกันแต่เพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับถ้า ชาวราศีกุมภ์นะครับต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือไปร่วมกันทำงานยังต้องเตือนระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบด้วยนะครับอ่าต้องระวังอยู่นะการเอาเปรียบก็อาจจะมีในหลายๆแง่มุมอย่างเช่นการเปรียบเรื่องของเวลาก็ได้ทำน้อยทำเยอะทำไม่เท่ากันแต่ว่ารายได้เท่ากันหรือว่าทำงานมากกว่าแต่ว่าตังค์ได้เท่ากันนะก็เป็นได้ฮะยังต้องเตือนให้ระวังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับการงานแล้วมาดูการเงินกันบ้างเอาละครับถ้าเกิดการเงินดีการงานเอ้ย การงานดีนะการเงินก็ดีตามไปด้วยนะเพราะการเงินนะครับก็จะมาจากการนะครับการขยาย นะการขยายออกของงานงานจะเพิ่มขึ้นงานจะมากขึ้นทำให้ตัวเงินเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับ ชาวราศีกุมนะครับในเดือนมีนาคมนี้ถ้าเราข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเอกงานอะไรเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินตอบว่ามีเกณฑ์ที่ ดีทีเดียวนะครับที่จะได้รับเงินหรือว่าการเจรจาการเซ็นเอกสารต่างๆจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในเดือนมีนาคมนี้เลยนะครับแต่ว่าดีเยี่ยมทีเดียวนะครับแล้วไปสองเรื่องแล้วการงานและการเงินสุขภาพบ้าง นะครับสุขภาพของอ่าราศีกุมนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เลยนะครับโอ้ ราศีกุมต้องตอบว่ายังโอเคอยู่นะครับสุขภาพแต่ว่ายังแข็งแรงดีอยู่แต่ช่วงนี้อาจจะกินเยอะไปหน่อยนะครับอาจจะกินเยอะไปสักนิดนึงอาจจะออกกำลังกายน้อยไปสักหน่อยนะครับทำให้ปัญหาของชาวราศีกุมในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักอาจจะขึ้นได้นะหรืออาจจะมีปัญหากับเรื่องของอ่า คอเลสเตอรอล นะครับแต่สุดท้ายแต่ว่าภาพรวมแต่ว่ายังแข็งแรงดีอยู่นะครับโอเคมาดูความรักกันบ้างนะความรักของชาวราศีกุมนะตอนนี้นะครับถ้าท่านใด ราศีกุมที่โสดอยู่ มีเกณฑ์ครับจะได้เจอคนที่รักคนที่ชอบคนที่ถูกใจนะจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็อาจจะหวานกันสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีการไปเที่ยวกันไปกินไปดื่มนะครับไป สร้างสรรค์เฮฮาร่วมกันอยู่อ่ะก็ยังเป็นยังเป็นเกณฑ์ความรักที่ยังดีอยู่ทีเดียวโอ้ยแต่ว่าอันนี้เราว่าดีในทุกๆเรื่องเลยนะครับกับชาวราศีกุมอ่ะยังไงก็ เป็นดวงชะตานะครับในเดือนมีนาคมนี้คุณก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์และกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจคุณณัฐด้วยนะครับในการทำคลิปดีๆนะครับให้ทุกท่าน ได้พบกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปของครูณัฏฐ์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ